เขาสิได้ให้เพิ่น
โทรศัพท์เขามา
เป็นงานงานไปอีหลีเด้เขาเว้าอีหลีเด้
เอาเฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาเฮ็ดหยัง
เขาอีหลี
เอาเฮ็ดหยัง
เอากับเพิ่นสิได้รู้สึกว่าแบบยามเพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นได้นั่นน่ะ เขาก็สิ เอาแต่ถ้าบ่ได้เขาย้านเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเพิ่นบ่ได้หยังเพิ่นสิเมื่อยบ่
ไม่เอา <coughs> ไม่เอา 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 เอาทำไม ไม่ได้เอาอิหยังค่าดองก็ฟรีละ
อิหยัง <laughs> ญ่าน่ารักตลอด คือหนูอะเป็นคนแบบ หนูไม่เคยเอาเปรียบคนเลยนะทุกคน จริงๆ เรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือหนูจะไม่เคยมีปัญหากับ ลูกน้อง ไม่เคยมีปัญหากับแดนเซอร์นักดนตรีอะไรเงี้ย ไม่เคยมีเลยไปถามแบบ คนที่ทำงานกับหนูได้เลย คือหนูจะเป็นคนชัดเจน เรื่องเงินมากๆ แบบ เขาเพิ่นตัวถาม
เพิ่นนะถามว่าถามมาที่ตอบ
<laughs> ไม่
ถามมาที่ตอบไม่เอา
ไม่ อยากให้แต่งเร็วๆไหม
ถามไหม มือ ช่วยอุดหนุนญ่า จะได้เก็บตังค์เร็วๆจะแต่งไวๆ
<laughs> เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบจะรู้สึกว่าทุกคนทำงานแล้วจะต้องได้เงินอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งหนูก็เคยคิดว่านั่นแหละอย่างที่หนูบอกหนูคิดหนูก็เลยถามว่า อยากเอาไปเก็บเองไหมแบบเป็นงานงานไหมอย่างเงี้ย สมมุติว่าขายของแล้วแบบได้เงินมาเท่านี้แล้วอยากแบบแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมอย่างเงี้ยหนูก็ถามไง
จดแล้วนี่แต่ทุกคนยังบ่ฮู้เลย
โอ้ <laughs> แม่หมีหายไปเลยใช่
อืม
หายไปเลยนะใส่บาตรกันหายไปเลยเนี่ย
บางทีจดแล้วกันจดแล้วแต่คนบ่ฮู้ซื่อ
อยู่เขตใดสิไปจอบ <laughs> ถามพี่นูนีแล้ว ทักไปถามพี่นูนีมา วันไหนวะวันก่อน
ๆมันจดแล้วอีหลีติเขาว่า บ่บอก นะ ว่าบ่บอก
บอ
บ่บอก
<laughs> ยังไม่ได้โจทย์ <laughs> โอ้โหคนแบบปกติวันนี้คนทำงานเนาะปกติคนดูตั้งเยอะคนพลาดตั้งเยอะเลยเนี่ย ยังไม่ได้โจทย์ไม่ได้โจทย์พูดเล่น ถ้าโลกไม่ติดแฟนโลกก็คงเรียนต่อโทไปแล้ว เพิ่นคือมาเอาอนาคตมาถิ่มไว้กับเขาเร็วแท้เอา ฮะ
เก็บเงินโปรรถโปรบ้าน เสร็จแต่งเลยนะเขาบอก
ฮะ
เก็บเงินโปรรถโปรบ้านเขาแต่งเลยเขาบอก
เพิ่นคือเอาอนาคตมาไว้กับเขาเร็วแท้
บ่บอก บ่มีคนบอกญ่าจะให้โลกเสียใจเด้อสิวะบ่มีคนบอกว่ะ
มี
อยู่ไส
กินกำลังเริ่มกินโก้จอยแฟตจอยหนัก120โลกินไปเรื่อยๆเลยนะคะกินไปเรื่อยๆนะทุกคนลองกินไปเรื่อยๆนะคะชั่งไว้แล้วก็กินคู่กับดีท็อกใช่กินคู่กับดีท็อกทีย่าไปด้วย
กินที่ย่าไปด้วย จะลดเร็วนะ
จะดีมากใช่ลดเร็ว มาขอนแก่นวันที่5น้องญ่าไปที่ไหนคะเพื่ออยากไปเจอ ขอนแก่นวันที่ ศาลากลางจักโมงอะ
6 โมงมั้ง
ศาลากลางขอนแก่น6 โมงค่ะงานเป็นงานโอท็อปอะทุกคน
โอที
ย่าอย่าเฮ็ดอาโลเสียใจเด้อ เห็นบ่น่ะ
บ่บอก
อย่าเฮ็ดอาโลเสียใจ อาโลอย่า
บ่บอก
อาโลอย่าอะไรเนี่ยอย่าทิ้งย่านะ
บ่บอก บ่บอก
ชอบความธรรมชาติ
บ่บอก
<laughs>
แต่ที่ย่าเอ้ยแต่เอย่า
ใส่คุณแผนแล้วต้องใจหนักแน่นเด้อเพียหนูก็ใส่เฮือนแล้วเอาไหม
คุณแผน
เอาไหม
คุณแผนแสนสถาน
เพีย ใช่ เอาไหมวัดกันไหมนี่ก็ใส่คุณแผนนี่ก็ใส่คุณแผน คุณแผนหน้าหนาท้องบ่เนี่ย
คุณแผนและคุณสร้าง เพิ่นว่าเขาสิเป็นหยังคุณแผนหรือคุณสร้าง
บ่รู้
เออจัดมีจริงเด้อพี่สิจองละ
เคย
หนูโชคดีไหมที่มีอาโล่
โชคดีมากๆ
เหรอ เหรอเขาซ้ำได้ลูกเดี๋ยวนี้เข้าใจบ่
จะบอก
เออ
เขาตี้ทำได้ลูก
เขาเนี่ยซ้ำได้ลูก
เขาตี้
เขาซ้ำได้ลูกนี่เขาซ้ำได้เลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้ รู้บ่
เลี้ยงตอนไหน
ฮะ เลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้
บ่เคย
เลี้ยงคือลูกนี่
เพิ่นดิ
เลี้ยง
เพิ่นน่ะ เลี้ยงคือลูก
เลี้ยงคือลูกจังใด น้องโชคดีที่มีกันและกัน แบบบอกว่าไม่เคยติดตามน้องญ่าเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่หรืออาจจะเคยดูผ่านๆก็อาจจะไม่ได้มาดูไลฟ์สไตล์ชีวิตว่าจริงๆหนูก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยคือความธรรมชาติใดๆที่ทุกคนเห็นในทุกวันนี้มันหนูก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าทุกคนเพิ่งมาติดตามเพิ่งมาเห็น
เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานลาโลไม่ได้เปย์นะเป็นของพวกพี่ๆที่อยู่ใน
ใช
กลุ่มนั่นแหละเขาอยากให้ญ่า
่ ใช่หนู
ก็เลยเป็นตัวแทนที่มา
ตัวแทนมอบในบ้านนะคะพวงมาลัย
มอบให้ ใช่
แล้วก็พวกอย่าง
เขาพวกพี่เขาทำกันเอง
อ
เขาทำให้
ย่างพวงมาลัยอย่างนี้นะคะทุกคนก็ต้องแบบขอบคุณมากๆเพราะหนูก็ไม่เคยได้พวงมาลัยเยอะขนาดนี้เลยไม่เคยเลยเพราะว่าดูแต่บ้านอื่นๆที่เขาได้อะที่เขาได้แล้วเราก็แบบอุ้ยเขาเจ้าคือได้หลายแท้ว่าแบบคือเป็นแต่ดีใจเนาะอย่างสิแบบก็มีแต่แบบเบิ่งเขาเจ้าได้แล้วก็ดีใจนำเขาเจ้าจั่งซี้แหม วันนี้อั่นพอเจ้าของได้เองนี่เมื่อคืนนี่ก็รู้สึกแบบรู้สึกเจ็บไห้เดะแต่ว่าก็แบบ ก็บ่ไห้เป็นคนไห้ยาก สิ
ทุกบอกจ่ายตัง
หนูจะเป็นคนร้องไห้ง่ายกับ
จ่ายตังจ่ายตังเบอร์ด้วย
แค่สองคนนะหนูจะเป็นคนร้องไห้ง่ายกับแค่สองคนก็คือกับแม่กับแฟนแค่นี้แหละกับคนที่หนูรู้สึกมากๆจะร้องไห้ง่าย
จุ๊บเหม่งหน่อย
แค่นี้เลย นอกนั้นแบบจะแบบกับต่อหน้าทุกคนหรือว่าอะไรจะร้องไห้ยากมาก
สาธุค่ะสาธุครับ
จริงๆเป็นทั้งน้องสองคนรวมกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งอาจไม่ขนาดนี้ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอะแบบ หนูงงกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ขอบคุณมากๆแต่ว่าก็ไม่ ก็บอกนะหนูบอกเขาตลอดเลยเพราะเขาอะ อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีค่ามากขนาดไหนเพราะว่าหนูคือคนที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วหนูจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีค่ามากๆมันมีค่ามากๆเพราะว่าดาราอะมันมีเยอะมากแล้วนักร้องมันมีเยอะมาก คนที่กว่าจะเป็นดาราเป็นนักร้องได้มันเยอะมากแล้วการเป็นดาราที่มีชื่อเสียงการเป็นดาราที่มีคนรัก มันไม่ใช่เป็นได้ทุกคนนะคนออกกล้องคนเป็นเล่นละคร เนี่ยให้ฟังย้ำเขาเว้า
ยิ้มอย่างแพมแพมอีกแล้ว
<laughs> เข้าใจบ่
โอ้ลืมอ่านอันนี้เลยหามาจับเคียงซี ย่าให้ย่าอ่านให้ฟัง อ่านให้ฟังแหน่ ใบที่9เขาความอุปมา ตัวมัด ชะชาชาติ
อาโล่อ่านออกว่านะ
สุดได้หลุดถอน <coughs> ประเสริฐ สารพัด กับร่างเป็นมังกร แม้ อย่างจะจรหาลากจงลาภดี อยู่ประจักษ์ พระทักษ์ บินประจิน ทิศ
อาโล่แต่ไม่อ่านเดี๋ยว
ย่ามอ่าน ลากสถิตติมทางข้างวิธี แสวงหาง่ายดายภัยไม่มี เหมือนวารีลมหนุนเป็นบุญเรือ มังกรกับงูใหญ่ยังกายเพศ จงเห็น
บ้านทางบอก
เหตุ อัศจรรย์น่าฝันเฟือ
จับใจความมาได้เลย
ถึงหน้าแล้งโชคดียังมีเจือ ก็ได้เผื่อ วิท วัก ตักวาลิน จะสมบูรณ์พูนเกิดประเสริฐสม
อาโล่
ลากอุดม
เจ้าหัว
เหลือดีมีทรัพย์สิน จะได้ ยอรอยศ คนที่จากเหมือนดั่งจิน ถามถึงคู่อยู่กิน ไม่ง่ายดาย จะสำเร็จเสร็จพลันไม่ทันจิต แม้รีบคิดแซ่เสื่อนไม่เหมือนหมาย ถามถึงไข้ที่เป็นมามากมาย
ญ่ามึงอ่าน
ในเรื่องหายยากหมอขอบอกเอ้ยเอ้ย
เจ้าเอิ้นกูไป
เอา
นี่ยัง
อ่านดู
งูใหญ่
จะไล่ฟิส Transform to the dragon
จับใจความบ่ได้เลย ฟังออก
ใบที่เก้าเขาความอุปถัมภ์ตัวมัจฉาชาติสุด ได้หลุดถอนประเสริฐทรัพย์กลับร่างเป็นมังกรแม้นจะจรหาลาภจงทราบดี อยู่ประจักษ์ทักษิณประ จิมทิศ สถิตริมทางข้างวิถีแสวงหาง่ายดายภัยไม่มีดีมากเลย เหมือนวารีลมหนุนเป็นบุญเรือมังกรกับงูใหญ่กลายเป็นเพศจงเห็นเหตุอัศจรรย์ นั่นฝันเฝือ
หน้า
หน้าฝันเฝือ
หน้า อืม
ถึงหน้าแล้งโชคดียังมีเจือ
แปลว่าอะไรเจ้า
ก็ได้เพื่อ วิท วิท วิดก็ได้เพื่อหวิดวัก
วิด วิดวักตัก
ตักวาริน
วาลินแปลว่าอะไร
ไม่รู้จะสมบูรณ์พูนเกิดประเสริฐสมลาภอุดมเหลือดีมีทรัพย์สินจะได้ยศคนที่จากเหมือนดั่งจินถามถึงคู่อยู่กินไม่ง่ายดายจะสำเร็จ
มีทรัพย์สิน พัน
เสร็จพลันไม่ทันจิตแม้รีบคิดแชเชือนไม่เหมือนหมายถามถึงไข้ที่เป็นว่ามากมาย ในเรื่อ
หาย
งหายยากหนอขอบอกเอ่ยก็คือเรื่องเงินเรื่องทรัพย์เรื่องอะไรเรื่องแบบ
ยาก
เรื่องอะไรดีหมดเลย
แปลว่าอิหยังที่แปลเป็นคำตรงตรง
อืมแปลไม่ได้
Good luck at protect keep trying has is fighting not far away
<laughs>
หมายความว่าได้โชคใหญ่ได้มิตรที่ดีไม่มี